นะคะอูให้เสียงออกมาจากข้างในท้องเลยนะคะเราเรียกว่าท้องหัวเราะนะคะอู
นี่นะคะเสียงเขาออกไป
อู นะคะให้พยายามออกเพราะเขาบอกว่าออกซิเจนเนี่ยคือถ้าเราหายใจเข้าหายใจออกยิ่งออกมาเยอะเท่าไหร่เนี่ยการฟอกเลือดมันจะดีเช้าๆนี่นะคะหายใจเข้าอู ออกมาเลยอย่าอ้วกนะคะเจนจูนะอู สัก10 ครั้ง อู อูเอาพลังออกมาเลยค่ะไม่ต้องกลัวยิ่งเราดึงพลังเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีดังๆเลยค่ะ อู อู อีก2 ครั้งค่ะ อู อู
อ๋อพี่ชัด
เห็นไหมคะมันจะสะเทือนเลยนะหลัง
พี่ชัดอย่าอู้
ถ้าต่อใหม่เขาบอกว่าให้หน้าอกใครเคยหน้าอกหัวเราะไหมหน้าอกก็หัวเราะได้กางแขนออกค่ะ
เขาอูอย่าอู้
เห็นอีกาไหมคะอีกา เหมือนเราเป็นกาเลยค่ะตอนนี้ ให้มันสะเทือนถึงหน้าอกเลยนะคะ จากหน้าอกนะให้ เอาเลยค่ะให้ขึ้นฟ้าเลย ท้องฟ้า เหมือนกา นะคะคุณจะสังเกตได้ว่าหน้าอกคุณจะกระเพื่อม นี่คือปอดแล้วนะคะหน้าอกคือปอดแล้วนะคะเช้าๆหายใจเข้าสูดอากาศบริสุทธิ์ หายใจออกใช้คำว่าสระออ่างสระอือมอมะ ให้สมองเนี่ยมันสะเทือนเลยนะคะ พวกน้ำในหูนะคะเพราะเป็นน้ำในหูนะคะท่านี้จะดีมันจะออกลม มันจะสะเทือนนะคะเขาเรียกว่าสมองเราเนี่ยหัวเราะนะคะ สมองหัวเราะ อันนี้คือการออกกำลังกายจากภายใน นะคะอวัยวะภายในละ ทีนี้ เขาบอกว่าเช้าๆให้หัวเราะฉะนั้นท่าสุดท้ายเนี่ยเราอยากทำอะไรก็ได้ในโลกใบนี้นะคะเอาหัวเราะตามสบายหันหน้าเข้าหากัน เนี่ยแหละ
<laughs>
นะคะ ได้นะเราไม่เคยปลดปล่อยเลยนะคะในชีวิตเราเราไม่เคยปลดปล่อย ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวพี่ก่อนพี่ซันจะเสริมเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาออกกำลังกายตรงข้อก่อนนะคะ เห็นอยู่เยอะๆก็คือคนเป็นพวกข้อไหล่ติดนะคะเดี๋ยวต่อไปพวกนั่งทำคอมนะคะขับรถนะคะไหล่ติดให้ทุกคนเนี่ยยกแขนขวาขึ้นก่อนเอาทีละข้าง ดัดเขาเรียกฤาษีดัดตนนะคะ หายใจเข้า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ยกขึ้นค่ะดึงขึ้นเลยดึงแน่นๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะแล้วก็ดึงมาด้านนี้เลยค่ะ ข้างเดียวกันเห็นไหมคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10จะได้ยืดนะคะ จับแขนข้างเดียวกันเหมือนกันค่ะวางไว้ข้างหน้า
ดู
แล้วก็ล็อก
ไม่ได้ความรู้ดี
ดึงค่ะ หันให้พี่เห็นไหมคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เสร็จ